สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะมาขึ้นดอยสุเทพนะครับ วันนี้มากับ MT09 พลังใบนะ แล้วก็ น้องอาร์ม Xmax นะครับ วันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกไปถนนก็จะเปียกๆหน่อยนะฮะ นี่ พลังใบเขาวอร์มตัวก่อนแล้ว วอร์มร่างกายรอแล้ว ถนนเปียกเลยนะครับ วันนี้เราจะขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อาจจะไม่เร็วมากเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายเพราะว่าถนนเปียกนะครับ ก็อันนี้เป็น EP ที่2นะครับ ต่อจาก อันหน้าเมื่อกี้นะ คันข้างหน้านี่ไม่ธรรมดานะ MT09 คันนี้ หลังจากที่เสียแชมป์ไปนะครับ วันนี้กลับมาแล้ว ไอ้ยะขับหลอนไว้หลอนๆเนี่ย เฮ้ยเป็นไรเปล่า โอ้โหวันนี้แบบ ไม่กล้าจะเทโค้งเยอะเลยนะครับถนนแบบเงาแวบนะ มันเปียกน้ำนะ เสียงรถข้างหลังก็เป็น Xmax นะครับ Xmax 400cc นะครับคันนี้แรงจัด ตรงนี้ก็ยังถือว่าเป็นถนนทำใหม่นะครับของดอยสุเทพ ไปพลังใบ โอ้โหมีหมาด้วย ไอ้ยะไม่ธรรมดาไว้พลังใบของเรา ดอยสุเทพนี้ไม่กล้าขับเร็วนะเดี๋ยวให้น้องอาร์มเขาแซงดีกว่า โอ้ แรงมาก แซงไปปุ๊บเลยนะฮะแป๊บเดียวเองบอกให้แซงปุ๊บนี่ไปเร็วเลย ก็ระวังเส้นเหลืองดีๆนะครับถนนเปียกแบบนี้ เฮ้ย Xmax เกือบไปเหยียบเส้นเหลืองแล้วนะ ก็ Xmax วันนี้เขามาเทสยางใหม่นะครับ ยางแบตแลกนะครับบิดโตนของสกูตเตอร์นะครับ ผมก็ใส่แบตแลกอยู่โอ้เหยียบเส้นเหลืองนะครับมีอาการนิดนึง ถือว่า ใช้ได้นะครับไม่ลื่นนะถือว่าเหยียบเส้นเหลืองแล้วมีอาการไม่เกี่ยวถือว่าเป็นอาการปกตินะครับยางอะไรก็ลื่นนะครับถ้าเจอเส้นเหลืองแต่ว่าเมื่อกี้มันออกอาการน้อยนะครับ เอ้าตรงนี้เป็นถนนเก่าแล้วนะ ตามเพื่อนๆไม่ทันละ ถนนเก่านี่กลัวนะครับ เพราะว่าถนนแบบ มันลื่นอะ ไปไหนกันจ๊ะ โอ้โห ไปนู่นแล้ว อ้าว พลังใบปล่อยให้ Xmax แซงแล้วนะฮะ ก็เป็นดอยที่ขี่สนุกนะครับ แต่ว่าถนนลื่นนะครับ ดอยสุเทพก็ระมัดระวังนะครับ ไปโน่นแล้วนะครับ MT09 กับ Xmax นะครับ อ๋อรอด้วย หลายๆคนอาจจะยัง ที่ยังไม่เคยมาดู ดอยสุเทพขาขึ้นดอยมันจะเป็น2เลนนะครับ ขาลงจะเป็น1เลนเนอะ อย่าเข้าใจผิดว่าผมไปข้ามเลนเขานะฮะ รถคันนี้เขาขับขวาเลยแช่ขวาเลย แล้วก็แซงซ้ายไปแล้วกันครับ พลังใบเขาขับรอผมนะ ถนนดอยสุเทพก็ต้องระวังหน่อยนะครับ ดูดิ เงาแวบนะ ช่วงนี้ก็นานๆขี่รถทีหนึ่งนะครับ 1 อาทิตย์ 1ทริป น้ำมันแพงนะครับ เดี๋ยวยางก็หมดแล้ว <laughs> ยางหมดเร็วนะ ไอ้ยะ พลังใบเขาวอร์มยางอะ คือแบบ ไม่กล้าเปิดคันเร่งออกเลยนะ รู้สึกว่าแบบแค่แบบไหลๆเข้ามันยังลื่นแล้วอะ แต่มันขี่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าแบบโอ้ลื่นจนขี่บิ๊กไบค์ไม่ได้ ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะครับ มันขี่ได้นะครับ อย่าไปกลัวขนาดนั้นนะ แต่ผมก็หลอนๆน่ะ เขาเรียกว่า คิดไปเองนะครับ แต่ว่ามันขี่ได้จริงๆนะ แต่เรากลัวเฉยๆ โหดูเขาลีลาเขาได้นะครับคนนี้ ขึ้นดอยสุเทพทุกครั้งก็จะเจอแบบเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ สายไบเกอร์ ขึ้นไปจอดกันตรงจุดชมวิวที่2นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ทางโค้งเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นแบบถนนใหม่ๆเลยนี่คงจะสนุกมากนะ แต่ก็อย่างว่านะครับ ก็เป็นถนนที่มีรถใช้กันทุกวันนะครับ มีรถสัญจรขึ้นลงกันทุกวัน ความคมของพื้นมันก็อาจจะหายไปนะครับ ข้างบนเขาเรียกว่าบนดอยนะครับ อากาศดีมาก ไม่ค่อยร้อนนะครับ เย็นๆ บรรยากาศแบบฟินๆ ตอนนี้ก็ใกล้จุดชมวิวที่2แล้วนะครับ ระหว่างข้างทางนะเขาเรียกว่าข้างๆทางนี่ถนนเปียกหมดนะ มันชื้นนะเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ ถนนก็จะชื้นๆนะครับ นี่เท นี่เทศอก เอาไว้ เดี๋ยวต้องไปแซงเขาสักหน่อย ลีลาเยอะต้องเจอกันหน่อย ไงอ่ะงั้นแซงนะ มาดิ เอ้า หมดทางก่อนนะฮะถึงจุดชมวิวแล้ว เวรกรรม ก็ตอนนี้เราถึงจุดชมวิว ที่2ของดอยสุเทพนะครับวันนี้ท้องฟ้าสวยมากดูดิ โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะพาไปชมวิวนิดนึง ก่อนจะปิดคลิป ดูดิโอ้โห มีคู่รักอยู่หนึ่งคู่นะฮะเขากำลังชมวิวอยู่ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ พาขี่ขึ้นดอยกับเพื่อน MT09 แล้วก็ Xmax นะ Xmax โอ้โหเลยไปโน่นนะกลับมาละน้องอาร์ม ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Victory Bike ด้วยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับ นี่วิวสวยมากวันนี้ โอ้โห โอ้โห
ไปหน้าต่อกันนะแต่ว่าเนี่ยหัวเจ้าแม่ง อันนี้มันงมขึ้นมาไปนะ
ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ
ตามเราไปหาไหนเนี่ย